พัดถ้าแกจะเป็นแบบเนี้ยเราก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าว่ะฉันก็แค่ติดเงินแกอยู่ไม่กี่หมื่นแกเล่นทวงเช้าทวงเย็นอยู่นั่นแหละ เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะเว้ยแกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ
พี่ซินก็พี่ติดเงินฉันอยู่อ่ะฉันจะไม่มีสิทธิ์ทวงเลยหรือไงฉันก็จำเป็นต้องใช้นะ
ฉันก็คืนแกไปแล้วไงแกจะเอาอะไรอีก ไม่รู้แหละตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะเราก็ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันถือซะว่าฉันไม่มีน้องสาวของแก
ก็ได้ต่างคนต่างอยู่ก็ได้งั้นพี่ก็รีบเก็บของพี่ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะเพราะบ้านหลังเนี้ยมันเป็นชื่อฉัน
เออก็ได้ฉันไปก็ได้
พี่โจ๊กนั่นไงพัดอะที่ฉันเล่าให้ฟังว่ามันแย่งลูกค้าเราไปหมดอะ
งั้นก็ไปจัดการสั่งสอนมันหน่อยปะ มึงชื่อพัดใช่ปะ
ใช่มีอะไรหรือเปล่าแล้วนี่พวกแกเป็นใครเนี่ย
กูจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอก แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป มึงอ่ะห้ามไปขายผักที่ตลาดอีก
ฉันจะขายหรือไม่ขายอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกแกด้วย
อ้าว นี่กูพูดดีๆไม่เข้าใจใช่ไหม ถ้าขืนมึงยังไปขายผักที่ตลาดอีกร้านน้องสาวกูก็เจ๊งพอดีดิ
อ๋อที่แท้ก็แบบนี้นี่เองอะ ก็ลูกสาวแกเอาเปรียบลูกค้าก็ไม่แปลกที่จะขายไม่ได้
เอาเปรียบแล้วไงวะ ถ้าเกิดว่ามึงไม่ไปขายผักที่ตลาดทุกคนก็ต้องมาซื้อผักที่ร้านน้องสาวกูอยู่ดี เบ จัดการแปลงผักนั้นให้เละเลย
อยู่เดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะโทรแจ้งความจริงๆด้วย
แจ้งความเหรอ <laughs> แจ้งสิแจ้งสิ แจ้งเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่มึงกล้าผลักกูเหรอ เบจัดการมัน
ไป
ตบเลย
ซีนซีนเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ตกใจหมดเลยเนี่ยมีอะไรพี่เบนวิ่งจมูกโตมาเชียว
พัดโดนทำร้ายอยู่ที่สวนผัก
อะไรนะใครมันกล้าทำร้ายน้องสาวฉันเนี่ย
เอาเลยนี่เอาหมด
โอ้ตีกันแล้วเว้ยตีกันแล้วเว้ย
เป็นผู้ชายอะไรวะทำร้ายผู้หญิงอะ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะเว้ย
เจ็บตัวเหรอกล้าก็ลองดูดิกล้าได้ยังไงมาทำร้ายน้องสาวฉันวะ
ก็น้องสาวแกขายของไม่ได้เรื่องไงอะจะมาโทษฉันได้ไง
กูไม่สน ถ้าน้องสาวกูไม่ได้ขายอ่ะพวกมึงสองคนก็อย่าหวังจะได้ขายเลย
ถึงฉันจะไม่ขายน้องสาวแกก็ขายไม่ได้อยู่ดีเอาเปรียบลูกค้าแบบเนี้ยใครจะไปซื้อ
น้อยยังจะมาปากดีอีกนะมึงอ่ะอย่าคิดว่าพี่สาวมึงอยู่แล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงนะเว้ย
กล้าก็ลองดูดิ ถ้าคิดว่าพวกเราไม่สู้คนอ่ะ ก็ลองดู
จัดการมันเลยสิพี่โจ๊กพวกมันเป็นแค่ผู้หญิงอะพี่เป็นผู้ชายนะรีบจัดการมันเลย
แกก็จัดการเองสิ
ก็ฉันไม่กล้า
พี่ก็ไม่กล้าเหมือนกันเนี่ย ฝากไว้ก่อนเอาไว้พวกมึงอ่ะ ไป
เป็นไรมากไหม
ไม่เป็นไรอะ
ไปกลับบ้านกัน ไหนลองเล่ามาสิว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมพวกมันถึงได้มาหาเรื่องแกอะ
ก็คนที่ชื่อเมย์สิเขาขายผักอยู่ที่ตลาดเดียวกับฉันแต่เขาไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าให้ผักเน่าปนไปบ้างให้น้อยไปบ้างแถมยังโกงราคาเขาอีกคนก็เลยมาแห่ซื้อร้านฉันหมดอ่ะก็คงไม่พอใจแหละก็เลยมาหาเรื่องฉันแถมเมื่อกี้ยังทำลายแปลงผักฉันอีกด้วย
มันน่าโมโหจริงๆเลย เมื่อกี้ไม่น่าปล่อยพวกมันไปเลย
พี่ซิน เรื่องเมื่อกี้ฉันขอบคุณพี่มากเลยนะ ถ้าไม่มีพี่มาช่วยอ่ะฉันก็คง
ขอบคุณอะไรกันเราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ ถึงแม้ว่าตอนอยู่บ้านน่ะเราอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องสามัคคีกัน ฉันรังแกแกได้แค่คนเดียว คนอื่นห้าม
งานเรื่องที่
ถึงแม้ว่าเราจะต่างคนต่างอยู่ขึ้นมาจริงๆ แต่สายสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องอ่ะมันก็คงอยู่ตลอดไป แกวางใจเถอะ ฉันไม่ไปไหนหรอก